ใส่กู้หายไปขายนี่อีกแล้วเงิน15 บาทได้แต่ถุง 5 บาท
ปลาตองเหรอ
เออบ่ได้หมองมันสิไปนะ
ของน้ำ
แต่ขายอยู่แต่มันไปนะ
ของแท้ตัวนี้
ของแท้ ปลาเบ็ดบ่นี่ ปลาเบ็ดคือปลา ยกปลาม่วงบ่พ่อ ปลาตอง
มันหัดหัวก่อ
โอ้
อยู่หน้าเคยมี
โลเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ต้นปลาตองนี่ประมาณโลละ140
140
ปลา
140 บาท
ปลาสี่ปลาเพิ่นซื้อเพิ่นอยู่ ปลาหนึ่งท้องมัน จังไงเขาก็ได้
อยู่หน้ามันเด็ก ของร้าน
เนื้อหมูปลาเหรอ
จากมันก็ต่างกัน
เฮ็ดกองละ50จ้า
เห็ดบดใหม่ๆสดๆ50 บาท
จะก็บอกอ้อย เอามาเอาใส่ถุงละ10
ได้หอดเขียดหมูตัวนี้ เขียดตะหมูถุงเท่าไหร่อีแม่
เฮ็ดตะหมูถุงละ100จ้าถุง50เบิดแหละ
ถุงละ100 บาทเขียดหมูด้วยครับ เขียดหมูหอยเดือ กบแล้วก็มี
เฮ็ดกระด้างตัวนี้
ปาดเขาเจ้าห่มอีหยังกันคือหลายแท้ สาวต้นหอมมาขายคือเก่า ปฏิโท
ไปเบิ่งพูด เจ้าหยุม
เป็นห่มอีหยังกันเด้อพุ่น
เจ้าหยุมกันแล้ว
ญาติเอาว่าซั่นครับผมได้หยังเนาะแม่ มาเบิ่งพญาติอิหยังกันอยู่พุ่นโอ้ติโท ญาติของป่าครับ บักลำไยป่า
เอาเองบ่บาท
ปาติโทพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์ครับ บ้านหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี
เอาเงี้ยเจ้าเนี่ยเอา
เบิ่งผู้เฒ่าญาติของป่าบักลำไยป่า
กบเนี่ยไม่ออม
มีแต่ผู้ซื้อกบซื้อเขียด ของทวงของทาของไฮของหน้า แม่ค้าขายน้ำบ่ท่านเหรอ จะเขียดหน่อยกบหน่อย อุ้ยจะเป็นโพด เบิ่งที่ละถืออ่อนตอนแนนแตนอยู่ผู้ใดก็ได้เพิ่นขายน้ำบ่ทัน กบมือเขียดดีแม่
กบลูกกบ50ตัวนี้บ่50บ่
50 บาท
50แล้วจ้ะ เนี่ยเขาแง
ปลาน้ำโขงเราก็หลาย
แงเขาจะบ่จะเอาแงนี่เหลือ
แล้วก็มาบ่ ปลาติโท หอยเดียก็มี
เฮ้ยนี่ปลายังไง ไม่จะของ
บ่เห็นน่ะเพี้ยนเลย
ไม่จะของหรอบ่
เขาเอาเอง
ปลาอีหยังตัวนี้ปลารวยปลาอีหยังเขาจะเอิ้นมันปลาบึกเนาะครับปลาบึกบ่ครับ
นี่ปลาบึก แมน ปลาบึก อันนี้ปลา
ปลาบึกปลาเคิงปลาตองตองกายเนาะจุดนี้เนาะ
ตอง ตองกาย
หาอยู่เด้อ <laughs> มีแต่คนถามแม่ค่ะ
บ่ใส่ไข่ จักบาท สองอัน
ปลาโพดโพครับ
ลำไยก็ขายเลย
ขายเบิดซุแนว
ขายซื้อแนวเลยบาท
ขายซุแนวหั่นล่ะแต่ว่าแม่ค้าขายบ่ทัน
ขายบ่ทันไหมค่ะขายบ่ทัน เดี๋ยวขายนำกับบ่ทัน
ขายนำบ่ทัน
เหรอ
จับใส่ถุงเองเลยไปจ่ายแล้วโหลดเด้อบัด คักแน่ครับบรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮา โอ้ยมื้อนี้เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยหนึ่ง คนหลาย พวกร้านไหนก็ห่ม คนคือหลายแท้มื้อนี้ เจ้าขายข้าวขายน้ำบ่
10 บาท10 บาทพอ เอา50เดียว
มาเบิ่งทั้งโซน อาหารป่าจักหน่อย มีทั้งอาหารป่ามีทั้งคนป่า
มาหยังยามนั้นเจ้าขายเบิด
<laughs> โอ้ยคนหลายตัวอ่อนซ่อนเลย มาหันเขาบ่ได้อุ้ยของใหญ่
ของใหญ่
เบิ่งเนี่ยเด้อ ปาดติโถ
10 บาทได้หั่น
10 บาท
แม่นแล้ว
เป็นแต่อ่อนซ่อน
อย่าไปปลูกให้มันเมื่อย
พักยังก่อนเขาจะเอิด
ผักกาดก้านกล้วย
แนวขั้นสมนะบ่
ซื้อกิน10 บาทว่าไม่ปลูกมันยาก
บ่ปลูกให้มันยากดอกขาย10 บาทมัด5 บาท นกอีหยังนี่
ลูกเป็ดค่ะ
นกเป็ด บ้านเฮาก็ยังมีเนาะนกเป็ดเนาะ ทางนี้มีแต่แนวใหญ่ๆ
มีแต่แถวใหญ่ๆเจ้าของสวนมา10 บาท
บักแตงก็ใหญ่ๆ
แกก็20 บาทเจ้าของสวนมาเอง
20 บาทโอ้
เอาประกอบถุงหนึ่งผมเบิดล่ะ นี่จะค่ะเด้ออยู่มัดหนึ่ง
อ่อนซ่อนโหลดขึ้นมาทางพี่ มันแล้วขายเบิดปีเลยบ่ทันเบิดอยู่นี่
เฮ้ยไผสิเก่งพอม่วนนี่
เจ้าขวดก็มี บ่แม่น
เบิดดอก
ได้น้องสาหน่อยล่ะบ่
จังหน่อยเนี่ยรับทบทีพร้อมเนี่ย
รับดมดี
รับจกรับทบที
ทางนี้ก็จนเบิดจนคูนจนเขียนแล้ว
เบิดแล้วล่ะมันจะสิมา
โอ้ยเจ้าเฮ็ดจังนี้จะคือขายดีแท้
นี่แต่ตอกนี่
ยังตอกอยู่ยังตอกอยู่
กับพริกป่นนี่ตุนเอ้ย มันใหม่ตายเที่ยปลายมันลง
เบิ่งออดซ่อนออดซ่อนผักเพิ่นว่าผักมัดใหญ่ๆ
เที่ยใหม่ลง
โอ้โหดพะโล
หอยงาม ข่อยเขาไปเบิ่งอยู่หมู่บ้าน การเงินได้นี่เนาะ ตัวเงิน เนี่ยพัฒนาบ่นี่ แม่นจ้ะ ขั้นจุ่มผักกาดขั้นจุ่ม
คักแน่
10 บาทบ่
โอ้ถ่ายรูป โอ้
มัดใหญ่ๆมัดเท่าใด
10 บาทจ้ะ
ซื่นใจราคามัน10 บาท
โอ้ย
อยากอยู่บ่ซื้อให้
10 บาทก็ต้มแน่
เอาอยู่บ่
บ่ได้ให้ต้มมาต้มใส่อัน
บ่สิซื้อให้ครับสิเอา
บ่ได้ทำไมก็มาแกงมาโอ้ย
โอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้ผักหยังว่าผักแปลกๆครับบ่เคยเห็นก็มี
แม่ปลูกอยู่อาทิตย์หน้า
แม่ผัก
ผักเหมือด
ฮะ
ผักเหมือด
ผักเหมือด
กินกับป่น
กินกับป่น
กินกับป่นกับชูเล็กกะล่างก็ได้
กะล่างก็เลยบ่เคยเห็น
แจ่วแม่ก็ได้
ผักเหมือดแล้ววะ คักเนี่ย คนคือหลายแท้มื้อนี้
แม่ก็จะขายของกัน
เจ้าขายข้าวได้เงิน โอ้ติบข้าวเรา บรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับคือคักอีหลีคนก็หลาย แนวกินแนวขายก็หลายอยู่ดอกแต่ว่ามื้อนี้ผมมา สายอยู่บ่สายจักหน่อยล่ะไป สายแล้วล่ะครับแต่ว่ามันหัน แดดบ่ทันออกมื้อนี้อากาศหนาวครับบ้านเฮาอากาศหนาวเบิ่งติล่ะพอเราใส่หมวกอีหม่วงหมวกกระหม่อมมามันหนาวแฮง ป๊าดที่ทั่วเบิ่งติล่ะบรรยากาศก็ได้ คนหลาย สุดยอดบรรยากาศบ้านๆครับอาหารตามฤดูกาลอาหารพื้นบ้าน ของกินบ้านเฮามาสวยแหน่บ่ทันเพิ่นขายเบิดก่อน กระปูก็เบิดแล้วแล้ววะกบก็เบิดละ นี่จะแนวเบิด ยังแน่แต่ไม่ขายแล้วพอได้เบิ่ง เบิดแปะเนื้อเติด เเหมาอีหยังเนาะทางนี้เนาะจกให้หลายจกให้หลาย
แท็กซี่ไปใส่หัวหนูครับ
กระปูแล้วก็เบิดละกบใหญ่แล้วก็เบิดละ ยังแต่พ่อค้ากับแม่ค้าพอได้เบิ่ง
เจ้าได้หนูตัวหนึงเอากำหนึ่งครับ
ไปขัวใช่หนูบ่
เนี่ยครับ
แนวแสบมาแล้วบ่าวสัญญาอีสานใต้ คนหลายมื้อนี้อันนี้ไปที่ มื้อเช้านี่เขาบ่ได้นี่ย่างมานี่ล่ะมื้อเช้านี่คนหลายมื้อนี้บังขอลามแล้วยัง3บัง
เนื้อแค่นี้
ให้แม่ค้าได้นั่งหึงๆ
ได้ บ่ได้
พอได้แย่ มื้อนี้ขายดีคู่หาด ทางนี้คือได้ขังฝนเนาะฝนตกบ่นี่ ป๊าดอีโท บรรยากาศบ้านๆเฮา สุดยอดแนวขายสุดยอดแนวกิน อาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลช่วง เกี่ยวข้าวใหม่ครับเพิ่นขายข้าวขายน้ำมาขาย ข้าวบ่ได้เด้อพี่น้อง คือได้ขังเนาะทางนี้ฝนตกว่านี่ ยังอยู่ว่ากบใหญ่มื้อนี้เนาะ
โว้ยญาติกันค่ะ มาว่าท่านอีกแล้ว วางลงหูสี่คนขายบ่ทัน
ผมเนี่ยมาอยู่มื้อเช้านี่คนหลายเข้าบ่ได้คักๆ
แล้วทางไหน คือเบิ่งกระปูเขาเจ้าเหมา
เว้ยกระปูก็บ่ทัน
ท่านเหรอครับ
อ่อนซ้อนแห้งมันขายดี อันนี้10บ่นี่ ทางนั้น20กำ10กำ20โอ้ยอ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนผักเด้ ยังสิมาเหมาเพิ่น
ซ่อนกระสือจน
อ่อนซ้อนบักยมส้มมือหวาน
ต้น5 บาท
โอ้ ข่อยบ่ปลูกดอก
ก็ปลูกเนาะ
5 บาทแล้ววะ
5ค่ะ
ได้กำไรอยู่บ่
ของคุณ
ของเพิ่น
ได้บ่ได้ก็ขาย
ได้บ่ได้ก็ขาย
เองเราอ่ะ
ผักอิหยังก่อนนี่
ผักกาด
ผักกาดหินน่ะบ่
ก้านกล้วย
ก้านกล้วยบ่แม่นหินบ่
กาหินแน่มันก็บ่พอทอผักกาดหิน
5 บาทแล้ววะผมรอซะก่อนนี่แนวสิกินนี่เท่าใดนี่
20 บาท
โอ้ย
อันนี้5 บาทเด้อจ้าเด้อกำละหาเด้อนี่เด้อ ผักกาดไอ้กะพัน มันเหลือเท่านั้นก็ได้ขายหาเพิ่นอยากเมื่อ
เอาตัวไหนจ้ะ
เราขายหน่วยละ20ฝากให้เด้อ มันถือบ่ได้ ยังมาเอา โอ้อ่อนซอนแนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้าน
อันนี้ครับป้อมครับป้อม
ทางไหนขามป้อมเนาะโอ้นี่เด้ขามป้อม ขามป้อมแล้วก็มี บักแตงบักฮุ่งครับหลายแหละของกินบ้านเฮา สุดยอดอาลีบรรยากาศบ้านๆตลาดยามมื้อเช้าตลาดเช้าวันอาทิตย์ แม่ค้าจนหาว จนได้หาว แล้วขายอีหยังเนี่ยผักกะเลิด บักทั่วปีบักทั่วปีบ่แม่ค้า มันหมดแล้วนี่ คุณบ่เคยเห็นเรามาขายผักคั้นส้มผักอะหยังนี่ ผักกาดคั้นส้มบ่ ผักกาดคั้นส้ม เทื่อหน้าคันไปบอกอ้ายเด้อ อ้ายสิเหมาหมดเลยดอกไม้นะหมู่นั้น <laughs> ว่าอยู่เพิ่นสิไปไสวะเพิ่นไปประกวดอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นอิหยังธิดาดอกฟ้าโพไซ เจ้าพาแล้วเจ้าบ่บอกอ้าย <laughs> คนคือหลายคักเนี่ยจะแม่นโพด เบิ่งเจ้าของจักหน่อย ถ่ายแต่ด่ากันแล้ววะนี่ คนหลายคนหลายอ่อนซ่อนคนพี่น้องเบิ่งจ้ะล่ะเอาให้เบิ่ง
เอาหมอ20 บาท
โอ้ เขาเจ้าขายเข่าใหม่บ่
คือว่าหลายเจ้าบอก
คนคือหลายแท้
แมนแมน
เจ้าขายเข่าแล้วบ่
ขายแล้วเบิดแล้วล่ะ
เบิดล่ะ เอามาเราใส่เงิน
หน้าลงใหม่เดี๋ยวบ่มีที่อยู่หน้า
เพิ่นขายข้าวใหม่เพิ่นมาใส่เงินพี่น้องมื้อนี้ โพดโพอหลีเลาะเบิ่งคนนี่ล่ะไป ขายน้ำทันบ่น้อมื้อนี้เนาะ ทันอยู่แล้ววะ
ไว้ถุงนึงเด้อเนี่ย
นี่ว่าสิพาเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับเลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยหนึงก่อนเพราะว่าซอยทางนี้ก็บ่ค่อยได้มาปานใดครับ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆนะครับเพิ่นค้าเพิ่นขายอิหยังเนี่ย ข้าวเม่ายังมีอยู่เด้อ เจ้าคือมีข้าวเม่าขาย
เขางวดสุดท้ายจ้ะ
งวดสุดท้าย
แม่นเขาก็ข้อหก มันเบิดล่ะ
อันแม่เราว่าถ่ายข้าวเม่าให้แม่เบิ่งแหน่บ่ได้กินก็สร้างแล้ววะ
โอ้จ้า
มีเบอร์อยู่เอาเบอร์มาใหม่ดูจักบาท
083
083
743
743
2364
ราคามาชิมหน่อยด้วยเหรอ
2364 เจ้าสิ
มีอันนี้เฟื่องบ่
เออ
มีจ้ะ
นางฟ้าให้ชิม
ว่ากันอีกแล้ว ขึ้นมาผู้เดียว เอาเราไม่กี่ซ้อนตัวนี้
10 บาทนะคะ
กี่ซ้อน20 บาท แม่งกระซ่อนแม่งเกาหลี20 บาทแม่ไปเฮ็ดจังไดเอาเปิดเครื่องเสียงบ่20 บาทแล้ววะ
บาทนะคะ
แม่น เครื่องผลน้องหันเบิ่งแน่เบิ่งแน่เครื่องผลน้องหันเว้น
ถ่ายเอาคนนี่แหละมื้อนี้คนหลาย
เพื่อนข่อยบ่มีฝนนี่
ปูนาเรามีอยู่ครับมื้อนี้ กับปูนาผักคาดผักพาย
ยายเบ้นเขาแปดแหงโลก
แม่แล้วมีบางหลายตอนนี้เพิ่นขายคู่เท่าใดบ่ คู่เท่าใด
ขึ้นไประบบผู้ปอมหันดอกไม้งาม
ผมว่าสิไปมื้อนี้ล่ะ งามบ่ แม่นแล้วว่างาม
วิว
บ่แม่ไปถ่ายรูปเนาะ กับปูนาแมงดา เฮ็ด
ไปนุดนี่มันเป็นผู้ใดแม่ข่อยคือสิจักที่นั่น
อย่าหล่อมดีเลยเด้อล่ะ
ใครว่าหาสิไหลนุด
ออนซอนคนออนซอนแนวขายนำกันครับ
นี่ล่ะสิบักขามป้อมใหญ่นี่ล่ะ
ปูนาเรา หนังเค็มก็มีโอ้ยออนซอนเด้พี่น้องเช้ามื้อวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่24วะมื้อนี้ มาหาเลาะเบิ่งผักกระเดาออกแล้วเด้อ
ต้นถามเนี่ยเขาให้
ใกล้บ้านเจ้าเดียว ในตลาดหัวนา
ใส่บ้าน
ไปลอยๆไปลอยๆเออ
ยาย ร้อยเบิดบ่อยู่นี่
แม่ละร้อย ร้อยเบิดแล้ววะนี่เด้นี่ก็ร้อยบ่นี่
ลอย
ร้อยคือกัน ร้อยเบิด กะปูนา ปูนาหมกหยังบุอุ้ยแมงหยังก็แม่แมงตับเต่า
แม่น
แมงตับเต่าเห็นแล้วเด้อแมงตับเต่าบ่เห็นแต่แมงละงำ บ่แม่นยามมันบ่เนาะ แมงตับเต่า เขาเจ้าไปเฮ็ดจังไดกินแม่ไปแกงคือกันบ่
กินโลดกลัวกินโลด
กินโลด แม่นไปใส่แกงหน่อไม้นะ ผักอีโป สุดยอดบรรยากาศบ้านๆเมื่อเช้านี้ผมย่างเข้ามาบ่ได้ซอยนี่โอ้ยคนบักอย่างหลายเลย เบิ่งหันเมลอนกันแล้วได้หยังมาขาย
ครัวเรียบร้อยนี่
คนคือหลายแท้มื้อนี้เฮาก็บางลงจักหน่อย
เออ เอากระบางจังหน่อยเนี่ยเผื่อถึงทองมันนี่
แซ่บได้บ่นี่ท้องมันนี่ มันนี่อุ้ย คักแน่
ขีดละซาวค่ะ
เพิ่นขายขีดละ20 บาท
อันนี้ก็ซาวพ่อบ่ทันได้เฮ็ดจังไหนตัวนี้ซอยได้ต้มได้